ชลน่านย้ำจุดยืนไม่จับมือพลังประชารัฐ ก้าวไกลซัดไม่เอาพรรคทหารจำแลง ชลน่านย้ำจุดยืนเพื่อไทยไม่จับมือพลังประชารัฐ ไร้ดิวลุงป้อม หากพรรคหักล้างคำพูดผมหลังเลือกตั้งลาออกหัวหน้าแค่เปิดช่องไม่เกี่ยวมติกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลย้ำมีลุงไม่มีเราไม่ขอร่วมพรรคทหารจำแลง ไทยรัฐดีเบตเลือกตั้ง 66 เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐดำเนินรายการโดยจอมขวัญเหลาเพชรซึ่งครั้งนี้จัดดีเบตประชันวิสัยทัศน์และนโยบายแบบสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวช่วงสุดท้ายรายการช่วงหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยอยากได้ความเชื่อมั่นพี่น้องประชาชน การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งแบบไม่ปกติ ผมเชื่อในความฉลาดของพี่น้องประชาชน มั่นใจและการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนจะตัดสินใจแบบมียุทธศาสตร์มุ่งเข้าสู่อำนาจคืนมาให้ได้ก่อนแล้วเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอื่นๆก็มาว่ากัน นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันพรรคจะทำงานอย่างเต็มที่ใครรักพรรคไหนก็เลือกพรรคที่เราชอบประชาชนมีประชาธิปไตยเต็มที่ไม่มีใครบังคับได้อยู่แล้ว หลังเลือกตั้งใครเป็นรัฐบาลก็ไม่สำคัญขอให้มาทำงานร่วมกันให้ประเทศเดินไปต่อนี่เป็นหัวใจของพลังประชารัฐเพราะพูดมาตลอดอยากให้เราไม่ทะเลาะกัน คือวันนี้มีปัญหาจริงๆผมก็ไม่สบายใจ การที่พยายามทำให้คนเกลียดกันในโซเชียล ส่วนคำถามพรรคพลังประชารัฐจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่นายชัยวุฒิกล่าวว่าก็จับมือกันได้อยู่แล้วอยู่ที่นโยบาย การจับมือต้องดูหลังเลือกตั้งแต่ก็พอเห็นภาพด้วยกันอยู่แล้วว่าจับมือกันได้หรือไม่ พรรคพลังประชารัฐกับพรรคก้าวไกลเลือกตั้งหน้าอาจเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ได้ การเมืองไม่แน่นอนอย่าไปซีเรียส พลังประชารัฐจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้สำหรับพลังประชารัฐจุดยืนชัดอยู่แล้วไม่มีอคติกับใครทั้งนี้ส่วนตัวเห็นว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่เหมือนกันเหมือนพรรคลุงตู่กับพรรคลุงป้อมก็ไม่เหมือนกัน ส่วนจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมผมไม่ขอตอบละอยู่ที่นโยบายพรรค ตอนจบก็ต้องอยู่ที่มติกรรมการบริหารพรรค ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าผมต้องขอพูดเรื่องนี้ต้องประกาศให้ชัด เราพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ยืนยันเราไม่มีดิวลุงป้อมขอประกาศชัดถ้ามีจับมือกันผมขอลาออกหัวหน้าพรรค อันนี้แม้รู้ผลการเลือกตั้งแล้วก็ไม่จับมืออย่างไรก็ตามมติพรรคคือมติพรรค แต่ผมพูดในนามหัวหน้าพรรค ถ้ามีมติพรรคมาลบล้างคำพูดผมในอนาคตผมขอลาออกไง ชลน่านกล่าวต่อว่าคำตอบที่เราบอกไม่จับมือกับพลังประชารัฐคือไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาล ไม่ต้องถามว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ส่วนกฎเกณฑ์พรรคก็ต้องมีมติพรรค ขอย้ำหากมีการหักคำพูดผม ผมขอลาออก แต่หากพรรคเพื่อไทยไปหักความต้องการประชาชนพรรคเพื่อไทยเตรียมไปเป็นพรรคต่ำ10ได้ ขณะที่นายวิโรจน์ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลย้ำจุดยืนพรรคก้าวไกลพรรคเราไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคทหารจำแลงไม่ร่วมพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติเรายืนยันชัดเจนจุดยืนมีลุงไม่มีเราแม้พรรคเพื่อไทยหลังเลือกตั้งหากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วไปร่วมกับสองพรรคนี้พรรคก้าวไกลก็ขอไปเป็นฝ่ายค้าน